ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้หารือเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปนโยบายของภาครัฐและแก้ไขปัญหาสำคัญในพื้นที่พร้อมรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ ที่ห้องประชุมอโยธยาชั้นที่สามศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานหารือคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการนโยบายของรัฐบาลและการแก้ไขปัญหาสำคัญในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและผู้นำองค์กรเอกชนเข้าร่วมในครั้งนี้ โดยก่อนหารือได้มีพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกิจการกองอาสารักษาดินแดนนอกจากนี้ได้มีพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้แก่อปพรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการหารือครั้งนี้ได้ติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลผลการดำเนินงานเบิกจ่ายงบประมาณการบริหารจัดการขยะในชุมชนและการบริหารจัดการสำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ปัจจุบันนี้ ซึ่งไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อติดต่อกัน สิบเจ็ด วันแล้วนะครับสำหรับในพื้นที่อยุธยาซึ่งยังคงมียอดผู้ป่วยสะสมที่ หกสิบ รายรักษาหายแล้ว หกสิบ รายในส่วนของการจัดงานประเพณีสงกรานต์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางที่ประชุมสบคชุดใหญ่ได้มีมติเน้นให้ทำประเพณีสงกรานต์เช่นทำบุญตักบาตรรดน้ำดำหัวไหว้ผู้ญาติผู้ใหญ่ไม่อนุญาตให้เล่นสาดน้ำหรือว่าประแป้งปาร์ตี้โฟมนะครับในช่วงของเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนี้รวมถึงข้อกำชับจากท้องถิ่นต่างๆนะครับให้เตรียมความพร้อมรับมือกับระบบการระบายน้ำรองรับในช่วงฤดูฝนจากนี้ด้วยนะครับ